มาละ จ้ะเนาะมาเด้อผู้ใดสิกินนำ กะ ใส่วุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ เตี๋ยวไก่ใส่ ปกติถ้าเผ็ดก็สิเศร้ากินเนาะพี่น้องอันนี้ยังเผ็ดให้กิน ถ้าไม่เด็กน้อยก็ให้แหละ ถ้าแซ่บได้ละกินพริกเข้าไปเนาะจ้ะ แก่ผ่าปลูกบ่พริกนี่ก็ว่าเผ็ดแท้ จ้ะเนาะมาเด้อผู้ใดสิกินนำ กะ ใส่วุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ เตี๋ยวไก่ใส่ ปกติถ้าเผ็ดก็สิเศร้ากินเนาะพี่น้องอันนี้ยังเผ็ดให้กิน ถ้าไม่เด็กน้อยก็ให้แหละ ถ้าแซ่บได้ละกินพริกเข้าไปเนาะจ้ะ อืมจักหน่อยกันดู กินกับเนาะสะระแหน่เนาะสะระแหน่บ้านเฮาก็ หอม ก็ผักกาดเด้อพี่น้องจ้า กินกับพริกพริกพริก เดี๋ยววันธนาก็สินำแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยววันธนาก็สินำแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ป้าดอกพริกยังมาเผ็ดเลยพี่น้อง มาละ วุ้นเส้นมันก็สิมีกะปิกระปุกปักง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง เหม็นๆเนาะแล้วก็แซ่บ นี่ค่ะผัก ปกติถ้าเผ็ดก็สิเศร้ากินเนาะพี่น้องอันนี้ยังเผ็ดให้กิน ถ้าไม่เด็กน้อยนี่ก็ให้แล้ว มาละ กินกับเนาะสะระแหน่เนาะสะระแหน่บ้านเฮาก็ หอม ก็ผักกาดเด้อพี่น้องจ้า กินกับพริกพริกพริก สวัสดีค่ะ วันธนาพากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่จากเพื่อนๆจ้ามื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะกินกับเนาะสะระแหน่เนาะสะระแหน่บ้านเฮาก็ หอม ก็ผักกาดเด้อพี่น้องจ้า กินกับพริกพริกพริก ก็แซ่บได้อล่ะกินพริกเข้าไปเนาะจ้า แก่ผ่าปลูกบ่พริกนี่ก็ว่าเผ็ดแท้ จ้ะเนาะมาเด้อผู้ใดสิกินนำ กะ ใส่วุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ เตี๋ยวไก่ใส่ แก่ผ่าปลูกบ่พริกนี่ก็ว่าเผ็ดแท้ พริกพริกก็จะกินกับกะปินี่สิเนาะเผ็ด ปกติถ้าเผ็ดก็สิเศร้ากินเนาะพี่น้องอันนี้ยังเผ็ดยังกิน ถ้าแม่เด็กน้อยนี่ก็ให้แหละ แก่ผ่าปลูกบ่พริกนี่ก็ว่าเผ็ดแท้ มาละ วุ้นเส้นมันก็สิมีกะปิกระปุกปักง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง เหม็นๆเนาะแล้วก็แซ่บ นี่ค่ะผัก สวัสดีค่ะวันธนาพากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่จากเพื่อนๆจ้ามื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ กินกับเนาะสะระแหน่เนาะสะระแหน่บ้านเฮาก็ หอม ก็ผักกาดเด้อพี่น้องจ้า กินกับพริกพริกพริก อืมจักหน่อยกันดู แก่ผ่าปลูกบ่พริกนี่ก็ว่าเผ็ดแท้ วุ้นเส้นมื้อนี้ก็สิมีกะปิกระปุกบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง เหม็นๆเนาะแล้วก็แซ่บ นี่ค่ะผัก มาละ อืมจักหน่อยกันดู มาละ